ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีรถสวยๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เป็น Volvo S80 นะครับ ปี 2003 ราคาเพียง 89,000 บาทเท่านั้นนะครับผม รถสวยๆ อดีตราคาเป็นล้านนะครับ ปัจจุบันแค่ 89,000 บาทสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับผม ตัวรถยังไม่เก่านะครับ ปี 2003 พิกัดดูรถอยู่พัฒนาการตัดใหม่นะครับ เครื่องเบนซินนะครับผม 2,900 cc นะครับ กระจกไฟฟ้าหน้าต่างไฟฟ้านะครับผมเบาะหนังไฟฟ้า Body เดิมๆบางๆนะครับผม สีมีต้องเก็บงานบ้างนะครับ เพราะเป็นสีเดิมๆเลย ไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรนะครับ เครื่องดีนะครับ เกียร์ดี เกียร์ออโต้ ล้อสวยยางใหม่นะครับ เครื่องเสียงครบ ดูกันโดยรวมรอบๆก่อนนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามกันชนตามการใช้งานนะครับ มีต้องเก็บงานบ้างนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับผม เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะหนังทั้งหน้าหลังนะครับ เบาะไฟฟ้าได้ปกติเลยนะครับ เบาะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หุ้มหนังหลังคามีซันรูฟนะครับผม คุ้มค่าน่าใช้ครับ ตัวรถไม่เก่ามากครับ ปี 2003 ราคา 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครื่อง 2,900 cc ครับ แรงๆ เครื่อง V6 นะครับ เครื่อง 6 สูบเรียงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับผม คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเด้งขึ้นมาครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ